สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Steal a Brainrot โดยการขโมยนะครับ เราจะขโมยนะครับแล้วที่เราอยู่กับพี่ผมนะครับผมไปเราเริ่มเลยไปหาคนไปตัวดีก่อน
ไอตัว
เอาระดับ godly ขึ้นไปนะ
เจอแล้วดีเจ๋ง
ไปแต่ godly ไอ้ชาย
อะไรก่อน
เอ้ยบรถเอาเจอคนไม่ได้ไม่ติดตัวดี
ไหน
บ้านตรงใกล้ๆบ้านแล้วอะ
มาไหนอะ
บ้านเนี่ย B B O อะไรสักอย่างก็แหละ
ตัวไหน
B B O K ไอเอาตัวเดียว เอาตัวเปโนเปโนเปโน
Bananini.
บ้านเนี่ย
เวลาใกล้หมดบอกไว้นะมันร้อนเอาว่ากับดักมาหนึ่ง
Chimpanzini bananini.
เขาออกอ่ะทำไงอ่ะ มีบ้านเปิด มีบ้านเปิด มีบ้านเปิด
มีดีแค่
ไม่ร้อนร้อนร้อนไปเหยียบกับดักหลังบ้านได้ไหมอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวกับดักไม่โหลด
เนี่ย
กับดักหลังบ้านเยราฟาเจริส
เดี๋ยวให้
เก็บยัง
ไม่มีอ่ะ
หลังบ้านอ่ะ ไม่น้องมอสดูตามหลังบ้าน
Lionel Cactus. Lionel Cactus.
บันดีตรฟิดิต
ไม่เห็นมี
Lionel Cactus.
หลังบ้านหลังมันมาแล้วกันหลังบ้านบ้านตรงข้ามมากเลยอ่ะมาทั้งสามชั้นอยู่คนเดียวอ่ะตรงข้ามอ่ะยีราฟาเจริสหาบ้านตัวดีๆเออตัวดีๆอ่ะเอิมมันต้องช่วยหาบ้านตัวดีหน่อยเฮ้ยรถมีตาลาเล่นหรือตาลาล่า
รอคนเปิดก่อนดิ
เอาวางกระดาษไว้หลังบ้านมันหนะเคปะ
รอคนเปิดก่อน รอก่อน
เอ้ยไอ้กวินนี่หว่า ไอ้
ไม่
ชื่อกวิน
ยังไม่ขึ้นเลย
กวินมาว่ะน้อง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 เดี๋
โอ้ได้เดี๋ยวกูเจอกู
Boneca Ambalabú.
ยววางแผนขโมยนะเขาแผนขโมยบ้านกวินนะเคปะ วันนั้นมีปั๊มปืนนะปั๊มปืนปั๊มปืน
ไม่มีไม่ซื้อเลยผมไม่ซื้อ
ไปซื้อเล่นเดี๋ยวเขาบอกแล้วก็เดี๋ยวเขาว่าขัดขวางมัน โอเคปะ
แต่ก็ได้
แต่ต้องมี
บอกยังอยู่ข้างล่างนะบอกก่อน
นะ
มีบล็อกปืนสองอัน ข้างบนข้างล่าง
มันออก ไอ้กวิน
อ่า เสียงมาแทนที่ไง
ที่ตาลาเลโลตาลาล่า
มาเก็บไข่ไว้ไปนานแล้วห้ามเอากินนะเดี๋ยวเช้ามืดฉันมาเอา
นอนมาดอน
ลืมเป๋าตังค์
โอ้มันออกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ไอ้กวินกลับมาแล้วมันดอน
แม่
เฮ้ยบางค่าเนี่ย มันมีตาลาเลโลตาลาลา เหยียบกับดักให้หน่อยเหยียบกับดักบ้านได้เขียวให้หน่อย เหยียบกับดักบ้านได้เขียวให้หน่อย
บ้านในเขียวใช่ไหมล่ะ
Blueberrini.
อันบนด้วยนะอันบนด้วย
Octopusini. Cappuccino assassino.
บนป้อมปืนเนี่ย
Octopusini.
มันมีกับดักมีกับดักที่เอาไปซ้อนด้วยอ่ะ จะขึ้นยังไงวะทีนี้
นั่นแหละปัญหาขึ้นยังไง
เห็นนะ
มาไม่ได้
ร้อนมานี่ มาบ้านข้างๆมาบ้านข้างๆ
ข้างบ้านใคร
ข้างๆข้างๆบ้านที่เขียวอะ ขโมยตาเล่นตาล่านะ
บ้านเขียวอยู่ไหนก่อน
มาบ้านข้างยังเอ้ยขึ้นได้แล้วเหรอ ขึ้นได้ไงวะ
ขึ้นจากบ้านข้างบ้านข้างบ้านเขียวอะ บ้านสองชั้นอะ
ไอ้กวินโดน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 
แต่บอกก็มีโดนกูโดนเองเนี่ยแหละ
มันออกอ่ะไอ้กวินเอ้ย ไอ้กวินเข้ามาต่อ
ไหน
ไอ้กวิน สงสัยเบคอนว่ะ
ว่าไง
เราจะเดินมาเช็คไอ้กวินเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ไม่เข้าหาพ่อวะกวิน
ไปแล้วจ้า
ได้แล้วเหรอ
Ta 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 sahur.
ไม่เอาอีกแล้วหน้าบ้าน
เขาวิ่งมาอีกแล้ว เราใช่ไหมว่ามันจะเข้าเซิร์ฟเดิมเราเชื่อปะ
นะ
ใช่ปะมันจะเข้าเซิร์ฟเดิมเราเชื่อปะ
มันจะเข้าเซิร์ฟวิวไงแต่ก็ไม่ให้เข้า
มันไม่มีชื่อมัน
มันเคย add มาไว้แต่มันลบทิ้ง
สวย
ออกมาใส่
ช้างเรนโบว์
Pipi
คุกฟัตตัววัต
Liri li lari la.
ลิลิลิไลลา
Liri li lari la.
ลิลิลีลาลิลาโอกาเรโยโอโกลา บ้านเลลิเอ้ยเอ้ยเอาบ้านนี้ดิ บ้านนี้มีดีสุดคือ mythic
ไหน
เนี่ยข้างๆบ้านแล้วก็ มี mythic
ไม่มี
ใช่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  นั่นแหละนั่นแหละมันเล่นตัวอะไร เราเล่นใช่ไหม เราเล่นตัวอะไรดีวะ นักเลงไอเสือละกันเสือ 40 กว่าวิ
Patapim.
มันกลับมาแล้ว เอาเราหลังบ้านนะเฮ้ยช้างนี่หว่านี่ช้างนี่ช้าง
ไหน
อันนี้ขอขโมยแล้วเดี๋ยวเอาขายเคปะ
โอ้มันเอา
โอ้ คนเดินไป
ไม่ใช่คนละคนคนละคน
โอ้นี่ตัวกากไม่เอาแล้วตัวกาก
กากไม่เอา
เอาบ้านข้างๆของคนข้างๆเอาดิ มี mythic 2 ตัว เอ้ย3 ตัว
Liri li.
4 ตัว4 ตัว4 ตัว
ไหน บ้านไหน
ไอรีเบิร์ด6อะ
Fluri flura.
เห็นยังที่มีอูฐอะ
อ๋อนี่ไง
แล้วเล็งตัวอะไรเล็งตัวอะไรเล็งตัวอะไร
แม่งแม่งเลย
Boneca
อูฐใช่ไหม นักเลงไอโอราโอซีนีอานาซินี่นะ ตัวทองอะ
Nubini Pizzanini.
แน่จริงเหรอแน่จริง
เอาก็ทองเอาตัวทอง โอราโอซีนีอานาซินี
Nubini Pizzanini.
ไม่ต้องรอ
โอราโอซีนีอานาซินีโอเคปะ
รอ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  หาลูกไปวิ่ง
เดี๋ยวเอาวาร์ปแล้วใช้หัวเมดูซ่านะ มีคนขโมยตัวเอาช่างไหมเหอะตัวนู้ตะกาก
ใช่เหรอ ดูไปไหน
14 วิ14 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 วิ
แหม
10 วิไร
Chimpanzini bananini. Giraffa celeste. Giraffa celeste.
เอาไปไหน
Giraffa celeste.
มีคนออกประตูด้วยวะ
Orangutini ananassini.
เร็ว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 ว้า
คุณหลบอยู่
เร็ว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 
ก็นี่แหละคุณลงขโมยมาแล้ว
เร็ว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 
เออค่อยรู้
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออสวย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  มาแล้วมาเร็วเร็วเร็ว ขายทิ้งนะขายทิ้งนะ
กันเลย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 
ขายทิ้งแม่งเลย
เออ
โคตรเกลียดเลย โคตรเกลียดเลยแม่ง
เฮ้ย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 บ้านตรงข้ามของบักอะมี
ทำไม
นั่นไอ้นั่นมีนั่นด้วย มียีราฟไปเหยียบกับดักบ้านหลังบ้านก็ไปที่หน่อยเอาเหยียบแล้วเหรอ
ล้างท้องด้วยเล็งไว้เลย
เลยเลยเลยยีราฟเลย ตอนประตูบ้านเปิดแล้วมันน่าจะไม่เข้ามานะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันวางกับดักไว้วะ
ตรงไหน
ในบ้าน
ตรงไหนอะ
โอ้เหยียบอะ
อะไร
มาดูกันว่าคนวางจะโดนเองหรือเปล่า
ประตูมันจะเปิดแล้ว12 วิ12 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 วิ
เล็งยีราฟไว้ก่อนเลย
แค่กันนะเลยบูบูบิดิกูซีนี่นะ
เอาจะใช้รีเวิร์สยังไงอาจจะ
เอา
มันล่องหนอยู่กูลืมไป
ไอ้ผิดคนไอ้ เจ็บใจรีตัว ข้างบนมียีราฟอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
ข้างบนมียักษ์มียีราฟอีกตัวหนึ่ง
ขโมยทุกตัวเลย
มีคนเหยียบกับดักปะ เอาหายไปเลย หาตัวดีๆอ่ะ มาแล้ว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 เอาบ้านเดิมปะล่ะบ้านเดิมบ้านเดิมเอาปะล่ะไอ้บ้านที่เราขโมยแล่นมาได้อะ
อะไร
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย ไปละ มีคนเดมาดิกมามันจะขโมยกระบังด้วยว่ะ
ใครอ่ะ
มีคนกำโต
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไปปิดประตูบ้าน
ว้าเสีย
ไม่ ไม่
รถขังเหรอ รถขังเหรอ
ปิดประตูแล้วอ่ะเสียดาย
รอเลยตอนนี้กูรอเปิดเลย
อันนี้ผมมากับดักดีกว่า
ดักดีกว่า
ระวังเหยียบ
แต่ก็มีกันหลายหลายรอบแล้วเหยียบหลายรอบแล้ว ไว้
มันกี่วิ
อะไร
อีกไม่กี่วิไม่กี่วิไม่กี่วิ
เดี๋ยวมันจบเลยไป
เต็มตัวหน่อยเต็มตัวหน่อยเต็มตัวหน่อยเก็บไปเต็มตัวหน่อย
ไปเดี๋ยว
อะไร
ไม่หายตัว
อะไรเหรอ
เมื่อกี้มึงเห็นเนี่ยเห็นยับของมาหายตัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวว่ามัน
มาลาก
บะเลงอุราโอซินีนะเห็นปะ
เอ๊
โอราโอซีอานาซิ รันมันเล็งบ้ามนั้นอยู่อะ
เด้งเดี๋ยวขายโชว์มึงอีกรอบ เด้งหนึ่งขายตัวโชว์มึงอีกรอบ
เดี๋ยวบ้า ไอ้นั่นอะไอ้นูไอ้เป็นคนที่เราขโมยอะมันกำลังยืนจากหน้าบ้านไอ้ตัวที่มียีราฟใช่ปะล่ะ
เออแล้วยีราฟก็ออกมาตบใช่ป่ะ
นั่นแหละ ไอ้ตัวยีราฟแบบมาตบเล่นแล้วมันอยู่ทำเนี่ย
เปิดคลิปแล้วมากด bye bye พี่ตรงไหน
20 วิ20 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 วิ15 5 วิ เอามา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 เอา
ไปเลย ตามมาปะวะ เจอดักปะ
ติดติดติดไปอยู่ไหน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 
ได้แล้วได้
สวยสวยสวยอย่าขายอย่าขายอย่าขายเดี๋ยวไปรอนมาก่อน
ลากมาดิ
Rhino
แล้ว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  ดู ขาย
เกรียนบอกเลยโคตรเกรียน
ขายอยู่เอ้ยเอ้ยมาซื้ออะไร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 
ไหนไหนไหน
สวยสวยสวย
นั่นเหรอ
เออเราไหวเราไหวเราไหว
โคตรโจ๊ก
เป็นคนที่ไปรักษาบ้านเลยไอเด็กนี่
Lionel
สเต็ปเดิมลากมาแล้วก็ให้ดูแล้วก็ขาย โอ้แล้วใช่ปะ แล้วใช่ปะมันโง่แข็งใช่ปะมันติดกับดักทั้งห้าอันอะ
โอ้โห
Lionel Cactuseli. Lionel Cactuseli.
ใครอะบาด
Lionel Cactuseli.
ไปไม่ได้
อะไรเหรอ
เจอแน่
อะไร
ไอ้
50 กว่าวิ
Lionel Cactuseli.
ตี
ไปบ้านกู
แช่ เออหลัก
ขอบใจ ขอบใจสำหรับการช่วยเหลือ
อย่างชอบมันร้อนเลย
ทำไมอ่ะ
30 วิ เฮ้ยพี่กล้วย
นะ
พี่กล้วย มีบ้านเปิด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 เข้าไปล็อกแล้ว
ไอ้กล้วยอ่ะ อยู่ไหน
20 วิ20 วิ20 วิ มันนอนตอนเสร็จแล้วอ่ะอย่ามาเข้ามานะเดี๋ยวรอเจ้าของบ้านรอ มันล็อกไปแล้ว บอกให้ไปเอามันก็ไม่ยอมมาเอา
มีตังค์
ไอ้บ้านเดิมอ่ะที่มันบอกเรียกซื้อแรดอ่ะไปซื้อแรดอ่ะ
กูไม่เอา
มันล็อกไปแล้ว ไม่อยากเราเกมอยากตีกับเราเลยลากมาแล้วก็ขาย
โอ้ตายไอ้เหี้ยตัวขโมยตัวไอ้เหี้ย
จริงเหรอ บ้านพี่กล้วยอยู่ไหนบ้านพี่กล้วยอยู่ไหนบ้านพี่กล้วยอยู่ไหน
เข้าบ้านไปแล้ว
เขาข้ามเลยใช่ไหม
ไอ้ตัวเดียว
เฮ้ยอย่าได้เอาขายมาขายมาขายมาขาย
มีที่
มาว่าไปก็ว่าอะไรบอกกันนะ กี่วิ20 วิ20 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 วิ ว่าไปกู20 วิมาเร็ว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 
เดี๋ยวบอกกันนะว่าไอ้ตังค์มันอยู่
ฮะ
ไอ้ตังค์อยู่
ใครอ่ะ
เพื่อนที่กล้วยอยู่
10 วิ10 วิ10 วิ
ไม่เป็นไรหรอกมึงก็ไม่ได้แดกหรอก
10 วิ10 วิ
เอาไหมตัวกูสิ
10 วิ10 วิ5 4 3 2 1ใครอ่ะเนี่ย
กูนี่แหละ เดี๋ยว
แชร์มาเลย อยู่ไหน หลักเออไอ้เดียว เดียว
ไม่คือว่าไม่ไไม่ได้
อีกนิดเดียว
เดี๋ยวไม่รอดเลยเฮ้ย
อีกนิดเดียว
จะซื้อที่ใหม่
ฮะ
จะซื้อที่ตีใหม่
อีกนิดเดียวไงอีกนิดเดียวไง
นิดเดียวเองเอ้ย สายสี
อีกนิดเดียวจะได้แล้วรถบอกใช่ไหม
ถ้ามาไอ้อย่างนี้
เฮ้ย คุณดอน มาซื้อรีโมทได้ปะซื้อรีโมท เครื่องสร้างลูกโคลนอะ
ยังซื้อไม่ได้
ราคา3 ล้านอะ
ไม่จ่ายตังค์
แล้วไปตังเท่าไหร่
ไม่ได้พอมัน ยังไม่ถึง
ใช่เหรอ 50 วิ
ไอ้มาป้อเปิดเลยวะเอาก่อน
ไม่อยาก
นะ
บ้านพี่ตั้งตัวดีกว่า
Chef Crabracadabra.
เอาเปิดก็มีกูก็มีมา ถ้าตั้งมันตัวไม่มีเลย
บาราคาเปิด ขโมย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 
ขโมยไง
ราคาเปิดตัวนี้ไม่ได้ขโมยไปก่อน พี่ตั้งกันแล้วพี่ตั้งกันแล้วพี่ตั้งกันแล้ว
Fruttodrillo.
ยิบขาย10 วิบ้านพี่กล้วย10 วิบ้านพี่กล้วย10 วิ
ออกไม่ได้
มาเร็ว เข้ายัง
ออกไม่ได้สัตว์ เปิดวิ่งวิ่งไม่ได้ดูเข้าไปในบ้าน
ยิบ ยิบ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 
ไม่ล็อกไม่ล็อกพอดีไปเลย โคตรสวย
เหยียบ
สลับมาสลับมา
ฮะ
สลับมาสลับมา
อยู่ไหนอะ
แย่
ไม่อยู่ไหน <coughs> อยู่ไหนอะ
ไม่แย่
ไม่อยู่ไหนตอนเนี้ย
Talpa di ferro.
น้องขอลองวุ่นใหม่หน่อยดิมันอยู่ไหนอะ
Cappuccino assassino.
ไม่ได้ตบกูเนี่ย
กี่
ไม่จ่อย
ดับเบิล
เป็ด มันเล็กเป็ด เดี๋ยวหลังไปไหนแล้ว
ขอลองวุ่นใหม่หน่อย
รู้แล้ว
เอาดิ เอาบ้านใครดีอะ เฮ้ยเอาบ้านที่มีเป็ดปะล่ะเอาปะล่ะ
นี่ไงคนกำลังขโมยเป็ด แล้วเขาขโมยเป็ดออกไม่ได้ด้วย
คนนั้นไปเหยียบกับดักหลังบ้านพี่กล้วยให้หน่อยได้ปะ น้อยต้องเหยียบอีกอันหนึ่ง มา เอาคนที่มีกล้วยคนที่มีกล้วยไอ้คนที่มีเป็ด
Tung Tung
อะไรตกใครไม่รู้นะ
Perochello Lemonchello.
ครบยัง6 วิ6 วิ6 วิ เอาเลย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 
แต่ไม่ต้องมีคนขโมยแมวแล้ว
เอายังเอายัง
เอาอะไร
เอากูให้เอาไม่เอาเว้ย
มันเป็ดเหรอ
เออ ล็อกเร็วอ่ะนานมันไม่ยอมมาเอาอ่ะ
มาช้าตอนนี้ ด้วย
เออคุกกี้ตุ๊บตุ๊บลูกอ่ะของเลย
ดูก็ตุยตุยเอา
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมีฟิกโก้คาเมโล มีคนมีฟิกโก้คาเมโล
Bambini crostini.
น้องเอาบ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน น้องเอาบ้านไหน เป็ดไหนอ่ะ เป็ดไหนเป็ดร้านนึงเหรอ ใช่ปะ แล้วเป็ดไหนเป็ดไหน
Glorbo frutto
เป็ดบินเหรอ
บ้านบอกไม่ได้
เป็ดบินได้เหรอ
เกียร์บอกไม่ได้เออ
Glorbo frutto drillo.
เชฟคาราบาคาราอีกกี่วิอีกกี่วิ
นานไม่มีบอกว่าบวกด้วยแหละ
Glorbo frutto drillo.
เฮ้ยอันนี้เราเฝ้าบ้านแสดงว่าขโมยง่ายดีอันนี้30 วิ30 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 วิ เอาคุกกี้ตุดมันอยู่เร็วเออ
อ้าไม่ได้ของกูหรอก
อีกกี่วิอีกกี่วิ11 วิ มันไปแล้ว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 ไปแล ว
บ้านไหน เฮ้ยไอ้เคียโป
เอาเร็ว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 
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหน
มันออกอีก มันออกอ่ะ เอามาพี่กล้วยไปละ
มีคนเข้าไปบ้านไหนด้วย แค่นั้นก็ ไม่ใช่มันก็ออกไม่ได้ด้วย
จบไว้แค่นี้นะครับ